ยู บี จี ได้มีอัปเดตใหม่ กล่องนวมใหม่ quest ใหม่แบบจำกัดเวลาสำหรับครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ จะมีรายละเอียดอะไรบ้าง ผมจะย่อยให้ฟังแบบรวบรัดละกันครับ quest ใหม่แบบจำกัดเวลาสำหรับครบรอบ หนึ่ง ปีนะครับ ที่พิเศษคือถ้าเรา เค ดี หรือ Knockdown ได้ สามสิบสาม ครั้งเนี่ย เราจะได้ map คาโมกาวะยิมมาด้วยนะครับ และใน quest อื่นๆ ก็จะมีแจก spin emote slot แล้วก็ style slot ด้วยครับ map ใหม่ที่ถูกอัปเดตเข้ามาจะมีทั้งหมด สิบ map ด้วยกันนะครับ ซึ่งผมก็ไล่ซื้อครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ในแต่ละ map เนี่ยผู้เล่นคนอื่นๆสามารถ spectate ได้หรือเข้ามาดูได้นะครับ ซึ่งจะแสดง map ที่เราเล่นอยู่ให้ดูด้วยนะครับ คนที่มีจำนวน เค ดี หรือ Knockdown มากกว่าเนี่ยจะได้ใช้แผนที่ของตัวเองนะครับ ต่อมาจะเป็นกล่องนวมใหม่ที่ชื่อว่าไซไฟนะครับ ผมได้ลองสุ่มแล้วนะครับ เกลือล้วนๆส่วนใน week หน้านะครับก็จะมีการอัปเดตในเรื่องของ balance นะครับก่อนที่จะอัปเดตเนื้อหาในส่วนถัดไป shotgun rework นะครับเห็นว่ากำลังปรับให้โอเคและดีที่สุดโดยที่พี่ดรอนั้นนะครับยังไม่ประกาศวันปล่อยที่แน่นอน เขาบอกว่าถ้าคุณมีปัญหาฉันจะเลื่อนการอัปเดตก็เสียใจด้วยนะ เอาเป็นว่ารอไปก่อนแล้วกันครับ อัปเดตของ week นี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมย่อยให้แบบรวบรัดตัดเนื้อหาเอาที่สำคัญสำคัญมานะครับใครที่มีเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับก็สามารถพิมพ์พูดคุยกันไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับตอนนี้นะครับแบบ ยู บี จี ก็ครบรอบ หนึ่ง ปีแล้วนะครับใครที่ดูผมตั้งแต่ยุคแรกๆก็ขอขอบคุณที่ติดตามกันจนมาถึงวันนี้นะครับผมและจะทำคลิปสนุกๆให้ดูกันเรื่อยๆนะครับยังไงผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพี่ไพ่ป๊อกต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ